สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสอง กันยายนนะ เรามาพ่นปุ๋ย เห็นไหม เรามาพ่นปุ๋ยตามตารางที่วางไว้นะครับ อันดับแรกก็คือนี่ครับ กลุ่มธาตุอาหารรอง-เสริมหรือสามฮีโร่ของผมบวกด้วยแอปซ่าแปดสิบนะครับ แล้วก็บวกด้วยเคมีป้องกันโรคและแมลงนะครับ ศัตรูพืชนะครับ ที่เป็นแมลงในนาข้าวนะครับ แล้วก็ช่วงอายุข้าวตอนนี้เนี่ย เราจะต้องเตรียมต้นเขาให้พร้อมนะครับ ก่อนที่เขาจะตั้งท้อง ดังนั้น นอกเหนือจากปุ๋ยธาตุอาหารรอง-เสริม สามฮีโร่ของผมแล้วเนี่ย ผมก็จะมีปุ๋ยนะครับ เอ็น พี เค สำหรับผสมพ่นทางใบ ในช่วงของการเตรียมเตรียมข้าวก่อนที่จะเขาตั้งท้องเนี่ย เราก็เลือกปุ๋ย เอ็น พี เค ที่มีตัวหน้าสูงครับ เราก็จะใช้สูตรที่ผสมออกมาเป็นสูตรตัวหน้าสูงกว่าตัวกลางและตัวท้าย เพื่อกระตุ้นให้ใบเขาได้สารอาหารครับ ไนโตรเจน เตรียมสร้างน้ำนมข้าวเนาะ ก็นัดอีกทีหนึ่งงวดหน้าหลังจากจะจะดูว่าตอนตอนที่ช่วงข้าวตั้งท้องแล้วเนี่ย เราก็ถึงจะเริ่มหว่านปุ๋ยเม็ดเพื่อสำหรับข้าวตั้งท้องสำหรับนาแปลงนี้เนี่ยเป็นนา นาจะเรียกว่ามันก็ไม่ใช่ดินร่วนปนทรายสักทีเดียวนะครับ เพราะว่ามีส่วนของดินเหนียวอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นการให้ปุ๋ยเม็ดทางดินก็เลยต้องพิถีพิถันหน่อย เพราะว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่นาดินเหนียวสักทีเดียว แล้วก็ไม่ใช่นาดินร่วนปนทรายสักทีเดียว มันเป็นนาดินค่อนข้างจะผสมเมื่อนาแปลงนี้หลังจากที่เขาเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ย ก็คงจะเป็นกลุ่มของมันฝรั่งครับ ที่จะปลูกต่อ โอเค ขอบคุณครับ